ในโลกใบนี้ได้ยินเสียงของพวกเราบ้างไหม เสียงสะท้อนความเหลื่อมล้ำและความเป็นธรรมทางสุขภาพ เสียงที่เป็นข้อเสนอ เสียงที่คนอื่นไม่ได้ยิน ทศวรรษต่อไปของสสส.กับการลดความเหลื่อมล้ำทางสุขภาพในประชากรกลุ่มเฉพาะที่เข้าไม่ถึงโอกาส ยกระดับต่อยอด และสานพลังอีกครั้ง
งานเสียงที่คนอื่นไม่ได้ยินครั้งที่ 2 เราจัดขึ้นวันที่ 21-23 กุมภาพันธ์ที่ Impact เมืองทองธานี ตั้งใจจะเป็นพื้นที่กลางให้คนตัวเล็กตัวน้อยเนี่ยมาสะท้อนเสียง เสียงที่คนอื่นไม่ได้ยิน เสียงที่เป็นข้อเสนอ แล้วอยากส่งเสียงนั้นถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอีกครั้งหนึ่งหรือสิ่งที่อยากให้รัฐสนับสนุนเพิ่มเติม ในงานเสียงที่คนอื่นไม่ได้ยิน จะประกอบไปด้วยเสียงข้อเสนอของคนพิการ ผู้สูงอายุ กลุ่มแรงงานข้ามชาติ กลุ่มชาติพันธุ์และกลุ่มอื่นๆ อีกเต็มไปหมดค่ะ ที่เขาประสบพบเจอปัญหาและอยากมีข้อเสนอบางอย่างต่อคนทั่วไป ในงานเสียงที่คนอื่นไม่ได้ยินครั้งที่ 2 ก็จะพบกับข้อเสนอเชิงนโยบายที่สำคัญ 9 เรื่องค่ะ แล้วก็ยังมีกิจกรรมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอ่านมนุษย์ จะมีหนังสือมนุษย์เนี่ยมาให้อ่านเรียนรู้ทำความรู้จักกัน มีกิจกรรมสนุกๆสำหรับผู้สูงอายุ รวมถึงมีการจัดนิทรรศการจากภาคีเครือข่าย กลุ่มชาติพันธุ์ เพื่อจะสะท้อนตัวตนของเขาเหล่านั้นให้ทุกคนได้เห็น มีผู้เข้าร่วมมากกว่า 4,000 คนในงานเสียงที่คนอื่นไม่ได้ยินครั้งที่ 2 ค่ะ